สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้จะมานำท่านไปดูวิธีการทำจับฉ่ายนะครับ จับฉ่ายแบบ ง่ายๆนะครับ แบบสไตล์ชาวบ้านนะครับ แบบสไตล์ชาวบ้าน เรากินเพื่อทำทำเพื่อทำไว้กินกันในครอบครัวนะครับ ในครอบครัว ก็แบบสบายๆนะครับ เครื่องไอสิ่งที่เราต้องเตรียมนะ อันแรกก็คือน้ำตาลทรายนะครับ น้ำมันหอย เกลือ แล้วก็ ไอ อันนี้รสดีใช่ไหมเนี่ย
นะใช่
แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว
กระเทียมเจียวพริกไทยเจียวไว้แล้วเนี่ยใส่ไปเลยกระเทียมเจียวพริกไทย
อืมแล้ว กระเทียม กระเทียมเจียวกับพริกไทยนะครับเอานะ
ไม่ผัด
แล้วก็หมู นะ เราเตรียมหมูสามชั้นนะสามชั้นแล้วเราไปทอดให้กรอบ
ตาม
นะครับ แล้วเรามาหั่นเป็นชิ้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 นนะครับ ถ้าใครจะทำกับกระดูกหมูก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมทำโดยใช้หมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น แล้วก็
เห็ดหอม
<coughs> มีเห็ดหอมนะครับ มีเห็ดหอม นะครับ มีเห็ดหอมนะครับ นี่คือเห็ดหอมมาล้างให้สะอาดนะครับหั่นเป็นชิ้นๆแล้วล้างให้สะอาดนะครับ
แล้วก่อน
ส่วนผักก็ที่เราเตรียมไว้ก็มี มีมีผักอะไรบ้างอะมีกะหล่ำปี ผักกาดขาวด้วยใช่ไหม
ผัดขาวกวางตุ้ง
แล้วผักกาดกวางตุ้ง
ก็ไอ้
ผักอะไรที่เป็นดอกๆกันอะ
กวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งใช่ไหม
เออแล้วก็
ก็มีอยู่สองสามอย่างเนาะ
กะหล่ำปี
ยังไงเนี่ย
เออกาดหอม ใบตั้งโอ๋
ใบตั้งโอ
อืม
มีใส่ใบตั้งโอด้วยนะ
อืม
อืม
รากผักชีไม่มีก็ไม่ต้องใส่มัน
เออ ไม่เราทำกินแบบบ้านๆไงเรากิน เราไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรให้มากนะครับ ครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วนะครับนะครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมง่ายๆนะครับง่ายๆส่วนผงชูรสนี่ถ้าใครจะใส่ก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกส่วนของผมนี่ไม่ใส่นะครับไม่ใส่ นะครับของผมนี่ไม่ใส่นะครับ เพราะว่า ไอเราก็ ไม่ค่อยถนัดเรื่องกินผงชูรสนะครับ
มีผักกาดด้วยมี ดอกคะน้า
อืม ไอเรื่องจับฉ่ายนี่ส่วนมากเราจะเห็นคนจีนเขาจะทำกินกันนะครับ แล้วก็เวลาเราไปเที่ยวในตลาดกลางค่ำกลางคืนไปกินข้าวต้มข้าวต้มนี่สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องสั่งเลยนะก็คือจับฉ่ายนะครับกินกับข้าวต้มอร่อยนะครับกินกับข้าวต้มอร่อย ครับ แล้วก็นี่คือผักที่เราเตรียมไว้นะครับ
มีลุยมี
นะครับ เนี่ย
มีลุยมีกวางตุ้งมีกะหล่ำปีมีผักกาดหอม
เมื่อกี้ อืม
และดอกคะน้า
นั่นแหละนะนี่คือผักที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วเราก็หั่น
แล้วก็ตั้งโอ๋ กะหล่ำปี
เรามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับหั่นเป็นนะครับ บางคนนี่เขาก็หั่น เป็นสองท่อนนะไม่ต้องสามสี่ห้าท่อนนะครับแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของคนนะครับ การเราการเรากินในของ ไอ้พวกนี้อ่ะมันเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะพอ เดี๋ยวเราก็เอา เอากระทะนะฮะตั้งไฟให้ร้อน นะครับแล้วก็ใช้ผักที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปผัด นะครับลงไปผัด แล้วก็นำผักนะครับลงมาผัดในกระทะนะครับ
กระเทียมเราเจียวไว้แล้วเราก็ต้องมาตีเจียว
อ่า ใช่แล้วก็ใส่กระเทียม
กระเทียมที่เราเจียวไว้แล้วไง
กับพริกไทยที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ
อืม อืม
ใส่ลงไปนะครับ
ไทยดำ
นั่นแหละพริกไทยดำนั่นแหละ กับกระเทียมซึ่งเราเจียวไว้เป็นที่เรียบร้อยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เราสับ
เห็ดหอม
มานะฮะกับเห็ดหอม รวมกันนะครับ อันนี้คือ ที่เราใส่ลงไปนะคือนี่นี่หมูสามชั้นนะครับอันนี้คือหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็มันมีเห็ดหอมนะครับ นี่นะครับนี่เห็ดหอมนะครับเราใส่ลงไปนะครับ
ไม่มีรากผักชี
นี่
นี่เกลือ
อ่าใส่เกลือลงไปนะครับเกลือ
เกลือ รสดี
ใส่รสดีลงไป ใส่เกลือใส่รสดี
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลทราย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะครับ เป็นอาหารที่ทำกินไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยาก นะครับไม่ยาก
น้ำ
เราใส่ซีอิ๊วลงไปนะครับซีอิ๊วขาว นะครับ
พอ เติมน้ำ
คือเราเราผัดกันให้ได้ที่ก่อนนะครับให้มันเข้าเนื้อเข้าอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำลงไป
โอเค
แล้วก็
ปล่อย
ต้มจนเปื่อยเนาะ
โอเค
ต้มจนให้มันเปื่อยเลยนะครับ ก็คงใช้ระยะเวลา ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนะครับ เราพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ <coughs> ก็เป็นอันว่าการทำจับฉ่ายแบบบ้านๆก็เรียบร้อยนะครับกินแบบสบายๆ นะครับแล้ว จริงๆแล้วเราต้องอุ่นอุ่นไปเรื่อยๆนะครับอุ่นจนให้ใบ ผักในมันเละสักหน่อยนะให้มันเละสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลากินกับข้าว กับข้าวร้อนข้าวต้มอะไรนี่จะอร่อยนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำจับฉ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <coughs> สำหรับการทำจับฉ่ายในวันนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราก็ถ่ายจากกระทะลงมาอยู่ในหม้อแล้วเราก็ไปต้มนะครับ เราไปทำไปต้มอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็ จับฉ่ายนี้เราเอามากินกับข้าวนะครับกับข้าวสวยแล้วก็ข้าวต้มร้อนๆอร่อยนะครับจับฉ่ายนะครับเพราะเหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่ ฟันฟางไม่ค่อยดีด้วยนะครับนะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ